สับหน่อไม้จ้ะพี่น้องนี่ได้ละ เดี๋ยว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 มึงอีกกันนะ หาได้อีกจักหน่อนั่นได้อีกหน่อหนึ่งแล้ว ได้สองหน่อแล้ว เดี๋ยวเมื่อเจอหน่อไม้แล้วก็ต้องสับแล้วก็ หักเอา <coughs> หักเอางา ที่เขาเรียกว่าแหนง ออกเห็นบ่ <coughs> เออเออ โอ้โอ อ่ะ หักเอาอ่อนๆมันนี่แหละเอ้า แก่ๆไม่ต้องเอาไม่มีฟัน อืมอันนี้มันจะเกิดสิแก่ละมันมีแขวเอาดอก เอาที่มันอ่อนๆแล้วกันเนาะ นี่อีก อืม มือเดียวเนาะเลยได้เท่านี้ อันนี้มันแก่ไม่ต้องเอาดอก นี่นี่หน่อหนึ่งนี่พี่น้องนี่ นี่ก็หักเอาเลยนะ โอ้ แก่แล้วตัวนี้ ได้บ่เนาะนี่คือแก่แท้ อ๊บ ได้อีกหน่อหนึ่ง แก่มันแก่ได้สามหน่อ ก็ซ้ำนั่นล่ะ แกงใส่เห็ดเฟืองพอดีมีเห็ดเฟืองอยู่หั่น ครึ่งกิโล พอดีไปแกงใส่เห็ดฟางเห็ดเฟือง นี่แหละ เราได้ไปแกง เอาเดี๋ยวสามหน่อสี่หน่อก็ช่าง ถือว่าดีแล้วเนาะ <laughs> เอาไปแกงใส่เห็ด มีเห็ดฟางอยู่หั่น ยุบนึงนี่ล่ะเอาไปให้ตาอยู่หน้าเครื่องนึงแล้ว เครื่อง กิโลเนาะที่เหลืออยู่หั่นบ่บ่หลายปานใดดอกแต่ว่า ก็สิไปแกงใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดเนาะ เพราะว่าเราสับออกมา แล้ว ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ ถือว่าเราได้แกงก็เอา เพราะว่ามียานางแล้วแกงก็บ่โดนดอกต้มแป๊บเดียวเพราะว่ามีถ่านอยู่ นี่เอาไปต้มบ่โดนเพราะว่ามันเรามีถ่านเนาะเราก็สามารถ ดูลมวันนี้ลมมากเลยนะพี่น้องดู ลมพัดวื้อวื้อวื้อนี่ได้น้ำไม้ไปแกงละแค่นี้ล่ะเนาะแค่ พอได้แกง เขาเจ้าขี่รถไปเฮ็ดงานสายแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ขนมปังแล้วอยู่ในกระเป๋านี่ก็ ขนมปังแซนด์วิช แล้วก็อั่นนมกล่อง แล้วก็นม อ่า สำหรับทานมขนมปังเนาะเอาแค่นี้ละเนาะเอาที่ ส่ำนี้แหละขอบคุณที่รับชมนะคะพอดี จะเอาไปแกงนะคะแล้วก็ มีหน่อใหญ่ๆแล้วก็เอาไปแกงฝานออกพี่น้องนี่แกะเปลือกออกนะคะ นี่ ก็พอดีแหละได้ยอดอ่อนๆฝนตกโดนๆตกเทื่อนึงดอกพี่น้องเก้ามื้อสิบมื้อจังตกเทื่อนึงเนาะ ก็ได้แกง ก็เอาละเอา สักสองถ้วยนี่ละบ่คิดว่าสิได้หลายก็เอาเป็นหยังละเอาสองถ้วยก็เอาเนาะนี่ เอาให้ได้จักสี่นาทีนะคะ เดี๋ยวก็ไปต้มเนาะไปดังไฟต้มนะคะแล้วก็ ดังไฟต้มแกงเนาะโอ้ดูลมลมลม ลมธรรมชาติพี่น้องมึง วันนี้มันจะมีลมหน่อยนะแล้วก็แดดไม่ค่อยมีฝนเลยช่วงนี้นะคะอย่าแรงสักหน่อยนึงแต่ว่าก็มีหลายวันแล้วแหละก็พอดีได้ดอกไม้ไปแกงเนาะ ซับเจาะๆอ่ะขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องไปกินข้าวด้วยกันเด้อจักหน่อยเด้อ บายบายเดี๋ยวจะแกงหน่อไม้แล้ว